ในหลวงพระราชินี พระราชทานกำลังใจ ทีมวอลเลย์บอลหญิง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมงานผู้ฝึกสอน และสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ในหลวงและพระราชินี ทรงโปรดให้ราชเลขานุการในพระองค์ โทรศัพท์ทางไกลมาพระราชทานกำลังใจ ก่อนการแข่งขันกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ถือว่ายังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนะคะ ต่อการเข้ารอบของสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2022 ซึ่งเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็พบศึกหนักคือทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทีมแกร่งอีกทีมหนึ่ง ที่พ่วงดีกรีทีมแรงกิ้งอันดับหนึ่งของโลก เมื่อต้องพบกับศึกหนักนะคะกำลังใจที่พระราชทานให้ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่ทีมวอลเลย์บอลหญิงค่ะ โดยในตอนค่ำของวันที่ 17 มิถุนายน เวลา 22 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โทรศัพท์ทางไกลไปถึงนายดนัยวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ทีมงาน และนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เพื่ออัญเชิญพระราชกระแส พระราชทานกำลังใจให้นักกีฬา ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ความว่า
ช่องวังหลวง
ทรงทอดพระเนตรและติดตามการแข่งขันของทีมชาติไทย ทรงชื่นชมและเห็นถึงความทุ่มเทมุ่งมั่น ตั้งใจจนทำผลงานออกมาได้ดี แม้ในนัดล่าสุด ที่พบกับทีมญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้ แต่ทรงเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนที่เล่นได้อย่างดี ทรงเห็นว่านักกีฬาที่เป็นกำลังหลักเจ็บป่วย จึงทำให้ทีมมีจุดอ่อน จึงพระราชทานกำลังใจให้นักกีฬาว่าอย่าท้อแท้ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจต่อไป เพื่อให้ทีมไปถึงจุดมุ่งหมาย นำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศชาติ และเป็นของขวัญให้กับประชาชนชาวไทยทุกคน
ช่องวังหลวง
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมงานผู้ฝึกสอน และสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอย่างหาที่สุดมิได้ เราไปฟังเสียงของพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันเลยค่ะ
ครับผมพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขาในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คณะของนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ว่าทรงเป็นห่วงนะครับในขวัญและกำลังใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ แล้วก็มั่นตั้งใจที่จะนำทีม วอลเลย์บอลของเราให้ก้าวไปสู่ จุดมุ่งหมายนะครับ ทรงพระราชทานของขวัญให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จดังที่ได้ทุกท่านได้มุ่งมั่นตั้งใจไว้นะครับ ก็ให้เป็นกระแสมานะครับ เป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้ควบคุมทีมทุกคนนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ ครับ
ทรงพระเจริญครับผม
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมจะได้นำส่งพระเจริญนะถวายพระพรมานะครับ
ช่องวังหลวง
ฮัลโหล
ครับนักกีฬาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดทุกคนครับรับทราบ
ครับ
ความประสงค์ของ
ครับ ครับเดี๋ยวได้
ท่านเป็นอย่างดีครับ
ทั้งสองพระองค์นะครับ
ของพระองค์เป็นอย่างดีครับแล้วก็จะพยายามปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเฝ้าครับผมทูลให้ ทรงพระกรุณาทราบนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พวกเราจะมุ่งมั่นทำหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถเพื่อนำชื่อเสียงกลับสู่ประเทศไทยค่ะ
ช่องวังหลวง
สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลนั้นนะคะก็เป็นกีฬาที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโปรดเป็นการส่วนพระองค์ โดยพระองค์ก็เคยทรงวอลเลย์บอลกับทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้เข้าเฝ้าณกรมทหารราบที่ 7 ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงปีใหม่ของปี 2564 ด้วยค่ะ การที่ทรงส่งเสริมกีฬาวอลเลย์บอลนั้นจึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทีมงานผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยอย่างหาที่สุดมิได้
ช่องวังหลวง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของในหลวงพระราชินีพระราชทานกำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิง